เสียงไม่ทันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จงานนะคะ
ครับ เสร็จจากงานนี้เราจะทำฉบับสมบูรณ์แบบแล้วก็ส่งให้กับทุกวิทยาเขต
ค่ะ
ในภาพบรรยากาศตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ นะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต ที่จะกราบเรียนแล้วก็กล่าวต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติและก็พี่น้อง เขียวขาวเหลืองชาวพละศึกษาเราทุกทุกท่านจากทุกวิทยาเขต
ค่ะ
ในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานในงานเลี้ยงวันนี้นะครับท่านประธานกรรมการวิเขตกระบี่นะครับท่านสาครเกี่ยวข้องซึ่งวันนี้ท่านก็ได้มาถึงที่นี่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทางยาวไกล หนทางยาวไกล ก้าวไป คนดี สร้าง เพื่อแย่งกิจเส้นทาง
และในโอกาสนี้ครับขอยินดีต้อนรับท่านผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรทุกท่านทั้งสี่วิเขตนะครับเข้าสู่จังหวัดกระบี่ คืนนี้เป็นคืนที่มีความสนุกสนานนะครับช่วงเช้าช่วงบ่าย เราสนุกกับเรื่องกีฬาแต่ช่วงเย็นนี้เรามาสังสรรค์ ในภาคค่ำนะครับได้มาพบปะสังสรรค์ในกลุ่มของบุคลากรทุกท่านในในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ในที่กระบี่ในวันนี้อย่าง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 ดียิ่งนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านในความดีครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านสาครเกี่ยวข้องค่ะ
ต้อนรับขอให้ทุกท่านได้พำนักพักพิงในจังหวัดกระบี่ ได้แข่งกีฬาอย่างมีความสุขได้มีเพื่อน มี พี่มีน้อง กลับไปเชื่อว่าการต่อยอดจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านได้พำนักในจังหวัดกระบี่อย่างมีความสุขและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาของท่านอย่าง สวัสดิภาพขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะท่านสาครเกี่ยวข้องนะคะประธานกรรมการวิทยาเขตกระบี่ค่ะที่ให้เกียรติ
สิบทิศ มีการกาดหรือว่าลอกกา ล็อกล่อป้องกันหาจังหวะสู้โต้ เดี๋ยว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 ไม่เอาถอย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  ถอยไปเลย ไม่ได้เดี๋ยวอันตรายอะไร ต้องมีน้ำใจนักกีฬา ไม่ได้ เอาไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้อย่าอย่าถอยอย่าทำใครอย่าทำใครอย่าอย่าไป อย่าทำใครอย่าโอ้โหไอ้อย่าอย่าทำใครเฮ้ย ไอ้อย่า อย่าอย่าทำใครไปไปเดี๋ยวเฮ้ยอย่า เฮ้ยอ่ะ วันนี้ มาได้เห็นกันมันเป็นยังไงกันกัน ไอ้ไอ้ยิงไอ้ยิงปืนยายาอัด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 ยา
ปรบมือดังๆให้กับผู้ที่เกิดเดือนมิถุนาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกๆท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ในกลุ่มสาระ ศิลปะ สาขาที่ถนัดและสอนก็คือวิชาการแสดง
สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วัน จากไปหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคุณพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีรอวันที่ผ่านมาเจอ ได้เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจ ยามเหงา คนตาย รักดี ไม่บินกอกกอกกลิ้ง คนนั้น
รักใคร รักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจ ไปให้ ขอบคุณครับ คนตาย ใจดีแม้น้องไม่เชื่อพี่ ดีแค่ไหน ผม โง่ แต่งงาน ดูก็ได้ เพื่อให้หายกังวล หลวงปู่ทวด ใจ ใจพี่ใสผ่องแผ้ว เหมือนแก้ว บน มันใจ เธอน้อง ไม่มอง มน เมื่อรักคน มันตาย กลับบ้านเย็นนี้ อยากมีคนรับเหงื่อให้ ตามว่าเหนื่อยไหม เตรียมน้ำเย็นๆคอยคอย อย่างแก้ในห้อง ย้ำใจให้ลืมปัญหา เปลี่ยนห้องที่เคยไร้ค่า ให้น่าอยู่ได้ดูสดใส